Phantom pain ถามง่ายตอบยากเลยนะเนี่ย Phantom pain คือการที่คนไข้ตัดแขนตัดขาออกไป แต่ยังรู้สึกที่แขนขานั้นอยู่ รู้สึกจี๊ดจี๊ดตรงแขนขาที่ตัดไป รู้สึกคันอยากจะเกาตรงแขนขาที่ตัดไป ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทรมานมากเลยนะครับ เพราะมันตัดออกไปแล้วมันเกาไม่ได้มันก็ไม่หายคันสักทีไงอาการแบบนี้เรียกว่า phantom pain นะครับไอ้ส่วนที่ตัดออกไปแล้วเนี่ยเรียกว่า phantom limb phantom แปลว่าผีอ่ะฟังดูแล้วเป็นเรื่องลึกลับไหมครับ แต่จริงๆมันเป็นอาการที่เจอบ่อยมากเลยนะ เจอได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนที่ตัดแขนตัดขานะ แล้วทำไมถึงเกิด เขาอธิบายประมาณนี้ครับ สมองของเราเนี่ยเขาจะมี mapping ของ sensation ทั่วร่างกายเราเลย เราเรียกว่า homunculus นะครับ มันจะละเอียดมากเลยนะ อย่างเช่นจุดปลายของนิ้วตรงนี้ มันจะเป็นลิงก์กับสมองตรงนี้ อะไรอย่างนั้นเลยนะ ทีเนี้ยพอเราตัดนิ้วนี้ทิ้งไปปุ๊บ homunculus มันไม่ได้หายไปนะ จุดตรงที่ตัดเนี่ยมันก็ยังมีปลายประสาทอยู่ มันก็เลยมีการส่งประสาทหากันแบบนี้ครับ แต่ก็เพี้ยนเพี้ยนหน่อย สมองก็เลยคิดไปว่ายังอยู่ครับ เป็นนิ้วผีคันได้ด้วย แต่เกาไม่ได้ ฟังเราแย่ไหม แต่จริงๆแล้ว phantom limb เนี่ยเขาก็ว่ามีประโยชน์ครับ คนที่ใส่แขนขาเทียมอะครับ phantom limb มาทำให้เขาชินกับของเทียมมาไวขึ้น ใช้แขนขาเทียมเนี่ยคล่องขึ้นเยอะเลยครับ